สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2567 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก ขณะนี้เรามาหาจับหอยกันนะครับ <laughs> จับหอยในกลางทุ่งนา เราไปดูพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้า ดูเส้นทางซะก่อนนะครับ มีแต่ลูกลัง แต่เราจะไม่กินลูกลังนะ <laughs> เห็นไกลๆลิบๆนั่นมีเครื่องบินด้วยนะครับ แสดงว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านนอกเขาเรียกชนบท เอ๊ะยังไงวะ <laughs> แล้วก็ด้านซ้ายมือมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย อันนี้น่าจะสูบน้ำนะครับ สูบน้ำบาดาลขึ้นมาทำนากัน เพราะว่าที่นี่ทำนากัน จอดรถลงไปดูหน่อยไหม เผื่อเขาทิ้งอะไรจะได้เก็บขึ้นรถไง <laughs> อ่ะ ขับไปก่อนมัวแต่คุย เดี๋ยวก็ลงข้างทางกันพอดี ชุดนอนนา ชุดนอนนาจริงๆนะ เพราะว่าที่นี่มีนา <laughs> นั่นไง มีนกกระยางด้วย เขาบอกว่าอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์เลยนะครับ ให้ดูฝ่ามือผมดีกว่า โอ้ย ฝ่ามือผมใหญ่กว่านี่ <laughs> ก็บอกว่า 3,000 วัตต์ 300 วัตต์ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เป็นระบบ 12 โวลต์ ชาร์จเจอร์ก็เป็นชาร์จเจอร์ในตำนาน อันนี้ตำอย่างนานเลยนะ กว่าจะละเอียดอะ <laughs> แล้วก็แบตที่ใช้เป็นแบตน้ำ อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปถามเขาก่อน เขาบอกเฉพาะแผงวงจรอันเนี้ย 3,000 กว่าเลยนะ ประมาณเขาบอก 3,800 โอ้โห เอาเรื่อง เดี๋ยวพาไปดูแผงก่อน <laughs> แผงใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวพาไปดู อันนี้คือแผงนะครับ แผงที่ใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> ชุดนอนนา กี่วัตต์ไม่รู้ มีบอกไหม ฉลากไม่มี ฉลากเน่าไปแล้ว หลับสนิทสิทธิ์หามลง ดูฝ่ามือผมก็แล้วกัน จะชาร์จเต็มไหมเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวเราลื้อสิครับ รออะไร กลับมาที่ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรดังเปี้ย <laughs> เจ๊ตกใจ ไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องปกติ แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่ปกติ อาพามาดูระบบลุงลังการช่าง <laughs> เรื่องของดีเลยนะเนี่ย อันนี้ EP เวอร์นะ ไอ MPPT ในตำนานเลย แต่ตอนนี้ก็ยังตำนานอยู่ เพราะว่าของเขาดีจริง อ่ะ เรา run ให้ชาร์จเจอร์เริ่มทำงาน เห็นไหมว่าสายนี้จะไม่ตรงกันนะ อันนี้เป็นระบบผมเอง เพราะว่ามันเข้าหัว AC4 ไปแล้ว เราไม่ต้องถอดหัว AC4 ให้มันเสียไง แล้วหัว AC4 ก็เป็นของเกรด A ด้วย จึงไม่ตัดทิ้งก็สลับเบาเพราะว่าผมจะรู้คนเดียว เดี๋ยวลอง run แผงเข้า อ่ะป๊าบ นั่นมาแล้วมาแล้ว4แล้ว4แอมป์แล้วเมื่อกี้4.8 โหลดยังไม่มีนะครับ โอ้บูตกระแสได้ดีมากเลยโวลต์มาอยู่ที่26โวลต์ 3.6 แอมป์ แผงไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่เหมือนขี้หมาเข้าไปบัง <laughs> อ่ะเดี๋ยว ลองอินเวอร์เตอร์หน่อยดิว่าทำงานหรือเปล่า
หัวมันยาวๆ
มาดูที่อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์นี้เขาจะกางมุ้งไว้ด้วยเพราะว่าป้องกันยุงกัด <laughs> เปิดแล้วไม่อย่าดูภายนอกนะอินเวอร์เตอร์อ่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ค่อนข้างจะมือสองป่ะอันนี้มือเดียว <laughs> มือสองอ้าวอย่าว่าไปทำงานนะเป็นระบบ12โวลต์เดี๋ยวผมจะลองเสียบพัดลมให้ดูว่า พัดลมมันเย็นหรือเปล่าถ้าไม่เย็นเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งมาเพิ่ม ดูพัดลมก่อน นี่พัดลมนี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปรับจ็อบผมจะไปเลี้ยงเป็ดเอาไข่ <laughs> เดี๋ยวลองเสียบพัดลมก่อนนะครับเอาเสียบปลั๊กมันอยู่ตรงนี้นะ เสียบเข้าไปให้ดังจึ๊กเข้าไปนะมันจะได้แน่น เดี๋ยวลองเปิดพัดลมกันได้เย็นป่ะ เนี่ย <laughs> เฮ้ยทำงานนะทำไปเล่นไป นั่น แรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมันจะวนไปหน้าจอไปดูนะ PV 28นะแบตอยู่ที่ 13.1 นี่เปิดพัดลมชาร์จมือถือได้ ไหนปลั๊กสามตามีไหมน่ะ
ไม่มี
เจริญพรอยู่กลางนาไม่มีปลั๊กสามตา ลืมไปรุ่นนี้ก็ใส่สี่ตากันแล้วแก่
รุ่นแก่
โอเค อันนี้เรามาติดชุดนอนนาแล้วดูเครื่องมือ อันนี้มันชุดคอนโดแล้วมั้ง <laughs> เนี่ยมันติดชุดแค่นี้ แล้วดูเครื่องมือมาแต่ละตัว ค่าเครื่องมือนี่แพงกว่าค่าชุดนอนนานะหลายเท่าตัวเลย <laughs> เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้า อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับปลดประจำการไปแล้วอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ <laughs> ดูฝ่ามือผม <laughs> ฝ่ามือใหญ่กว่าแต่มือดำไปหน่อย แง่มือหาเงินเนี่ยมือดำเนี่ยดำดีสีไม่ตกขาวสกปรกคบไม่ได้ มาดูชุดที่ติดตั้งไปนะครับ อันนี้ฟรีค่าแรงนะเนี่ย มากลางไร่กลางทุ่งกลางนาได้กาแฟ1แก้ว <laughs> มาดูการใช้งานจริงตอนนี้นะครับ แผง300วัตต์ที่ชาร์จลงมานะตอนนี้ มาดูซิว่าได้กี่แอมป์ แบตอยู่ที่ นี่มาละลงแบตอยู่ที่ 5.7 แอมป์นะครับผมแผง300วัตต์เป็นแผงมือ2ของโพลี อินเวอร์เตอร์ก็เป็นอินเวอร์เตอร์เก่าเก็บ ดูเก่าแค่ไหนแต่อย่าดูถูกนะ นี่เก่าเก็บแต่ว่าใช้งานได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับ จะว่าลูกค้าไหมเนี่ยมาก็ไม่ได้ค่าแรงเอ๊ยยังไงวะ <laughs> อันนี้เป็น100แอมป์ เป็นลิเธียม เปิดพัดลมเบอร์3อยู่ตอนนี้ นี่เดี๋ยวพาไปดูแผง 300 วัตต์โพลี อันนี้สายนะสายแผงวิ่งไปต้องวิ่ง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  วิ่งไปนี่ ไปเข้าตรงนู้นนะครับ สามารถถอดเก็บได้เพราะว่าเขาจะมีการเคลื่อนย้ายเพราะที่นี่เขาเลี้ยงเป็ด นู่นเป็ดอยู่กลางทุ่ง เขาเลี้ยงเป็ดเอาไข่ไปขายนะครับ เป็นไข่ทองคำยังไงวะ <laughs> สายแผงอันเก่านั้นแบบใช้ไม่ได้ผมก็เลยต้องเอาหาสายแผงมาใส่ให้อันนี้ก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับเนี่ย ฟรีทุกงานเลยมางานนี้ขาดทุนไหมเนี่ย อันเนี้ยเจ้าของฟาร์มเป็ด มีเป็ดอยู่ล้านตัว <laughs> ใช้งานได้แล้วนะตอนต่อไปก็หุงข้าวได้
นี่
ซักผ้าก็ได้นะถ้ายกเครื่องซักผ้ามาไว้กลางทุ่งอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องเฝ้าเดี๋ยวมีคนมาเก็บให้ <laughs> ตอนนี้ก็สามารถเปิดพัดลมกลางคืนได้ กลางวันได้หุงข้าวได้กลางวันนะแต่อย่าไปหุงกลางคืน ชาร์จมือถือได้ทีวีได้ ล้างจานไม่ได้ ล้างจานต้องใช้ผัว
อืมใช้ผัวล้าง <laughs> ล้างเอง
แล้วปกติใครล้าง เจริญพร <laughs>
เดี๋ยวเขาก็จะให้ไล่ไปดูเป็ดอะดิเราต้องล้าง <laughs>
เป็นไงพอใจไหมเนี่ย
พอใจพี่โอ้ดีมาก
ดีมากเลย
ขอบคุณมากมาติดตั้งจะแถมฟรีอีก
แถมฟรี มีกาแฟเลี้ยง1แก้ว
กาแฟเลี้ยง
<laughs> ใช้งานได้เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเอาเป็ดไปต้มยำสัก 2-3 ตัวมั้งอุ้ยนกกระยางเต็มเลย นู่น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 
กระยางไปต้มยำ
มันกินได้เหรอ
กินได้ถ้าคุณจะกินเนี่ย
ไม่กินแล้วกลัวบาป <laughs> เรียบร้อยหอยสัง วันนี้เราก็กลับบ้านได้ครับผมกับโซลาร์เซลล์บ้าๆเฮ้ยบ้านๆย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ